คนก็เยอะดีนะครับ นักท่องเที่ยวครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ ลุงเขาจะพาเที่ยวครับ ท่าเรือนันทพรครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ตามนี้เลยครับ มีเบอร์ มีโทรเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ
กูเล่นนั่นหมดแล้ว
เดี๋ยวลุงเขาจะพาเที่ยวครับ
เมื่อเช้าไปรับไอ้นี่มารีสอร์ทอัมพวาครับมา
ยืนด้วยดิแหม
ลุงเป็นเจ้าของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลุงพูดดิ
ฮะ ไอ้
จะจะชวนเขามาเที่ยวเลย
ไอ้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 ผมพูดเลยครับ
ใช่ครับ อ่า ลุงบอกเบอร์ไปครับ
ครับ เชิญนะครับเบอร์นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับ จะนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะอัมพวาก็ได้นะครับ
ครับ
หรือจะไปไหว้พระก็ได้นะครับห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัดครับ ราคาตามตามตามป้ายเลยครับ
ราคาตามป้ายครับ ครับ ท่าเรือนันทพรนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับลุงครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปเดี๋ยวเราไป ตลาดอัมพวากันครับ ตลาดน้ำครับ อันนี้เป็นกล้วยทอดเวียดนามนะครับ อร่อยครับ ผมซื้อไปกินแล้วครับ ชิ้นละยี่สิบบาทครับ แป้งกรอบดีครับ ครับ ไปเราเดินต่อครับ ตรงนี้เป็น สถานีตำรวจภูธรอัมพวานะครับ เราจอดรถกันตรงนี้ครับ ไป ถึงแล้วครับ ตลาดน้ำอัมพวา เดี๋ยวปุ้ยพาเข้าไปชมข้างในครับ วันนี้คนน่าจะเยอะนะครับ อ่ะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ทริปนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ จากสามพรานมาครับ มาวัดเกตุมมาดอนหอยหลอด แล้วก็ตลาดล่มหุบครับ เลยมาต่อที่ตลาดน้ำอัมพวาครับ อุ้ยมีลูกเจี๊ยบเนี่ย ไข่นกกระทาครับ ครับ
ให้เก่งอุ้มนะ ให้เก่งอุ้ม
ไปเดินต่อครับ
ทอดร้อนๆจ้าแป้งบางๆ
มีกุ้งทอดด้วยครับ
ไม่มีผักรองด้านล่างเลยนะคะ อันนี้เป็นกุ้งฝอยธรรมชาติค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ใหม่น้ำมันใสๆนะคะ
น่าทานมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เป็นขนมหม้อแกงนะครับใส่หม้อหม้อดินเลยครับ ถึงแล้วครับ ตลาดน้ำอัมพวา โอ้โหแดดแดดแรงมากเลย อ่าตลาดน้ำอัมพวาครับ
ซื้อบัตรลงเรือก็ได้เลย
ตลาดน้ำอัมพวาครับ
ไปชมโบสถ์ในต้นไม้ค่ายบางกุ้งก็ได้
คนก็เยอะดีนะครับนักท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวปุ้ยถ่ายบรรยากาศฝั่งคลองสองฝั่งให้ดูนะครับ จะมีเรือบริการนำเที่ยวครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับพอดีตรงกับวันหยุดวันแม่ครับวันที่สิบสองสิงหาครับ ก็จะมีสองฝั่ง ตรงนี้เรือครับ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อครับ
วันแม่นะครับเป็นโอกาสไปไหว้พระกัน ไปกับพระมหาสมบัตินะครับ เดินไปดูเรือก่อนไปเห็นเรือก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับเรือใหญ่เก้าที่เก้าลงท่านะครับ
มีล่องเรือนะครับไหว้พระห้าวัดคนละห้าสิบบาทครับ โอ้คนก็เยอะอยู่นะครับ ใครบอกว่าเงียบครับลองมาเดินดูครับ ของกินก็เยอะดีครับวันนี้ครับ
เต่าร้อนๆเลยค่ะปลาเปี๊ยะที่นั่นข้างๆนะคะ
มีหอยเชลล์ย่างครับ
ใช้เรือที่นี่มีห้องน้ำที่ใช้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เรือใกล้จะออกเดินทางแล้วนะครับ
ไม้เท่าไหร่เนี่ย เมี่ยงคำ เดี๋ยวปุ้ยถ่ายรวมๆให้ดูนะครับ ของกินเยอะดีครับ
น้ำเฉาก๊วยยี่สิบบาทเย็นๆชื่นใจเลยค่ะ
มีน้ำผึ้งนะครับ อันนี้มีขนมหวานชุดละห้าสิบบาท
แม่ตกใจไม่กล้ากินนะ
คนเดียวมันจะฝันทุกอันเลย จะฝันทุกอันเลย
ฉันเป็นพี่ฉันเป็นแม่ไม่ฉันเป็นน้อง
มีน้ำพริกนะครับ
เป็น นี่จะอยู่ข้างในนี้ สอบสามรสแวะแวะก่อนได้เลยค่ะ ว่าอะไรนะ
ปลาสอบสามรส
เปรี้ยวนะ
มีใบชะครามด้วยถุงละยี่สิบบาท
ชิมก่อนได้เลยค่ะหยิบชิมได้เลยค่ะพี่ ไม้จิ้มมีค่ะชิมได้เลย
ปูกระตอยสามรส น่าทานมาก ปูกระตอยสามรส
ได้นะคะมีไม้จิ้มอยู่ค่ะ หยิบได้หยิบได้ไม้จิ้มได้เลย มาเลือกมาซื้อกันก่อนได้เลย ไข่ดอกแม่กองน้ำมะขามแท้เลยค่ะพี่
มีหอยดองด้วย
เอาเวตุ่นไข่ได้พี่เลือกก่อนเลย เล็กห้าสิบบาทใหญ่หนึ่งร้อยจ้า
มีห่อหมกไหมครับ
ปลาช่อนปลากายเนื้อปูค่ะข้าวเปล่ามีนะคะ
ห่อหมกปู อ้าวน้องหมา นี่เป็นทองม้วน กล่องละยี่สิบห้าบาท
ไปลูกลงไป
ลากอะไร
ป้ายไง
ทำสดๆเลยครับทองม้วนกล่องละยี่สิบห้าบาท ปลาทูต้มเค็ม
น้ำเฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วยยี่สิบบาท
สวมเสื้อชูชีพทุกท่านนะครับสวมเสื้อชูชีพเสร็จเรือออกได้เลยครับ
โอ้มีล่องเรือด้วยครับครับ
ไปเที่ยวกันไปไหว้พระกันไปกลับครั้งละห้าสิบบาทเด็กๆไม่เสียตังค์นะครับ
อ๋อนี่ไงเขาลงเรือตรงนี้ นี่เนี่ย เขาลง เราล่องเรือห้าวัดนะครับ อันนั้นออกไปอันใหม่ก็เข้ามาครับ
เลือกได้เลยค่ะพี่ใส่เดียวปูก้ามมีจ้า เอาไหมก้ามร้อยยี่สิบใส่
สี่ตัวร้อยค่ะอันนี้ห้าตัวร้อยยี่เลย สวยๆเลยค่ะ
เดินต่อครับ
หอยดองหอยลอดหอยหวานซาเตี้ยเลยจ้าปูม้าแกะไหมคะดูก่อนได้เลยจ้า แล้วชิมแม่ดูก่อนได้นะคะหอยลอดหอยหวานซาเตี้ยร้อนเลย
อ๋อ มาดูกวนสดๆเลย
รักแม่คิดถึงแม่เลยซื้อกุ้งไปฝากแม่ ไม่ย้อมสีทานได้เลย
อ๋อนี่เขากวนสดๆเลย ก็จะมีเรือนำเที่ยวออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจะเป็นท่าครับท่าเรือครับ
นั่งเรือกันไหมคะสนใจลงเรือด้านนี้ได้ค่ะพี่ล่องเรือด้านนี้ได้เลยค่ะปิดทองไหว้พระห้าวัดห้าวัดห้าสิบบาทนะคะ ไปเรือกันไหมคะสนใจนั่งเรือเที่ยวล่องเรือกันได้นะคะ ไปกลับห้าวัดห้าสิบบาทลงเรือกันด้านนี้ได้ค่ะพี่ล่องเรือไหว้พระห้าวัดกันนะคะ
ห้าวัดห้าสิบบาท
ไปกลับท่าละห้าสิบบาทลงเรือกันก่อนได้นะคะล่องเรือไหว้พระห้าวัดกันนะคะเที่ยวโบสถ์ปกโพในต้นไม้วัดค่ายบางกุ้งค่ะลงเรือเรือออกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวปุ้ยจะพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปุ้ยถ่ายบ้านเก่าบ้านไม้ริมฝั่งคลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านริมคลองนะครับ เป็นบ้านบ้านไม้แบบโบราณนะครับ
นั่งเรือไหมครับนั่งเรือเที่ยวไหม นั่งเรือไหม ได้เลยจ้า ไหว้พระห้าวัดนั่งรอบ
ปลาอ้วนๆตัวใหญ่ๆนะ
โอ้มีปลาด้วย
เก้าตัวโลสิบตัวโลใหญ่ๆเลยจ้าปลาเราเลี้ยงเองนะแวะได้ชิมได้จ้า ร้อยสองร้อยมีลูก ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ทั้งสองยายเลยไม่มาเลย แล้วเรากันไม่ค่ะพี่เหลือกันต้องมาเช่าได้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดของเทศบาลนะครับฝั่งนี้ครับ สามแพ็คร้อย อันนี้เป็นของจิ๋วครับ อ๋อเป็นกิฟต์เหรอ
ดูกันได้นะคะ
แปะเฮงก๋วยเตี๋ยวเรือครับ นี่เป็นปลาทูต้มเค็มครับ ห้าตัวร้อย ปะกลับแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ